มีคำถามมาหาครูว่าครูช่วยแนะนำหน่อยค่ะงานหนูมันสะสมอยู่เรื่อยๆแล้วหนูเป็นคนที่จริงจังกับงานอะพองานไม่เสร็จมันก็ทำให้หนูเครียดครูมีวิธีทำยังไงให้มันปล่อยวางตรงนี้ได้ไม่ต้องไปเครียดที่บ้านได้ช่วยแนะนำหนูหน่อยเถอะ ได้ค่ะครูก็จะแนะนำจริงๆอะถ้าเกิดครูเป็นเจ้าของบริษัทแล้วครูได้ยินพนักงานพูดแบบนี้นะครูจะดีใจมากๆเลยเพราะว่าคนคนนั้นอ่ะเป็นคนที่รักงานเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเอาใจใส่กับงานแต่มันมากไปนิดนึงนะครูว่ามันทำให้ตัวเองเครียดคุณต้องนั่งดูก่อนว่างานนั้นอ่ะที่มันสะสมมาที่มันทำไมไม่จบเป็นวันๆไปทำไมมันถึงรอเวลา 3-4 วันมันถึงจะจบคุณต้องดูธรรมชาติของงานนั้นด้วยว่ามันไม่สามารถที่จะจบโดยตัวของมันเองได้มันต้องรอ process ตรงนู้นต้องรอ process ตรงนี้ถึงจะเป็นผลสำเร็จของงานชิ้นนี้ได้อย่าไปฝืนธรรมชาติถ้าฝืนธรรมชาติคือคุณจะกดดันตัวคุณเองอย่างที่คุณเป็นเนี่ยจริงๆอ่ะครูมีประสบการณ์ในด้านนี้เลยนะสมัยก่อนตอนที่ครูทำงานด้วยเรียนด้วยครูมีส่งของไปที่อินโดนีเซียมันเป็นหนังโคฟอกสำเร็จรูปมันจะต้องใช้ CO Country of Origin กับ Health Certificate มันต้องขอทั้งสองอย่างเนี่ยส่งไปให้เขาเพราะไม่อย่างนั้นเขาจะเคลียร์ของเข้าประเทศเขาไม่ได้แล้วมันจะต้องส่งทางแอร์ก็รู้ๆกันอยู่ว่าทางแอร์ flight มันถึงเร็วไงวันสองวันมันก็ถึงแล้วแต่เอกสารที่ครูไปขอกับกรมการค้าต่างประเทศไปขอกับกรมปศุสัตว์เนี่ยมันไม่ใช่ใช้เวลาแค่วันเดียวมันใช้เวลา3วัน4วัน มันก็ทำให้ครูเครียดเหมือนกันตอนนั้นอะเอ๊ะ ฉันจะทำยังไงดีเมืองนอกมันก็ตามมาตลอดทุกครั้งที่มี shipment ออกไปอย่างเงี้ยมันจะมี feedback มีเรื่องกดดันอย่างเงี้ยกลับมาหาครูตลอดเลยว่าทำไมไม่ได้เอกสารทักทีทำไมไม่ได้เอกสารทักทีแล้วพอได้เอกสารข้อมูลในนั้นก็ไม่ถูกอย่างเช่นน้ำหนักใน CO น้ำหนักใน Health Certificate มันไม่ตรงกับ LVBill ครูก็เครียดอีกแล้วครูจะทำยังไงดีไอ้ที่มันน้ำหนักมันไม่ตรงกันอะเพราะตอนที่เขาไปชั่งมันเป็นแค่เหมือน forwarder เขาทำ LVBill มาให้เราเพื่อไปขอฟอร์มได้เฉยๆแต่พอเวลามันไปถึงไปทางแล้วน้ำหนักมันต้องมีจริงๆอย่างเงี้ยมันจะ diff กันไงแล้วพอ diff กันต่างประเทศเขาก็มีปัญหาและเคลียร์ของออกไม่ได้ครูก็ต้องโทรเคลียร์โทรคุยเพื่อให้มันเคลียร์ของออกมาได้มันก็วนเวียนเดี๋ยวมันก็มีมาอีกมันก็มีมาอีกมันก็ทำให้ครูกลับมาเครียดนอนกุ้มแต่พอตอนหลังครูก็คิดได้ว่า งานมันก็คงเป็นอย่างนั้นเราจะไปเร่งรัดให้มันเสร็จเร็วตามที่เราคิดมันก็ไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนก็มี process ของมันถ้าเราเครียดแล้วมันทำให้งานเสร็จอะโอเคงั้นเครียดไปเถอะแต่มันไม่ใช่ไงธรรมชาติของงานมันก็เป็นไปของมันอยู่อย่างนั้นต่อให้คุณไปเร่งคุณเร่งได้แต่ตัวคุณคนเดียวคุณเร่งคนอื่นไม่ได้ไงดังนั้นครูแนะนำให้คุณ list งานที่มันไม่จบภายในคุณคนเดียวไม่จบภายในวันนั้นว่ามันเป็นเพราะอะไร ถ้างานเดิมๆมันเป็นแบบเดิมๆแสดงว่ามันเป็นธรรมชาติของงานที่มันจะเป็นแบบนั้น เหมือนพระอาทิตย์มันก็ขึ้นตอนเช้าทุกวัน แล้วมันก็ตกตอนเย็นทุกวัน ไม่สามารถไปเปลี่ยนอะไรมันได้ สิ่งที่เปลี่ยนได้คือตัวคุณ ถ้าคุณเครียดมันก็จะเครียด คุณจะกลายเป็นโรคอย่างอื่นได้นะ ถ้าคุณเก็บมากดดันเก็บมาเครียด สิ่งที่มันจะช่วยคุณได้ งานให้ทิ้งไว้ที่ทำงาน กลับมาบ้านก็อยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัว ให้คุณสละเวลาฟังเพลง พวกเพลงที่ไม่ต้องมีคนร้องนะ เอาเป็นดนตรีอะพวกดนตรีคลาสสิกอะไรพวกเนี้ยใน YouTube มีเยอะแยะ ลอง search หาดู ฟังให้เกิน 20 นาที มันถึงจะเป็นผล คุณจะเริ่มผ่อนคลาย เริ่มดีขึ้น ให้ปล่อยวางบ้าง อย่าถืออะไรเยอะ ก็ไม่ใช่วางแบบไม่ได้ทำอะไรเลย หมายถึงปล่อยวาง มันเป็นธรรมชาติแบบนั้น ก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้น เหมือนเราอะเกิดแก่เจ็บตายเราก็ไปฝืนธรรมชาติไม่ได้ มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น ดังนั้นก็อย่าไปเครียดอะไรกับมัน ทำตัวให้มีความสุข ทำตัวให้ happy ไว้ ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆเนาะ พัฒนาตัวเองเยอะๆ คนเก่งเงินไม่ไปไหนวิ่งเข้าหาคนเก่งเสมอ ยังไงดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ